สวยเก่งครบเครื่อง ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก พาเรตติ้งทองประกายแสดพุ่งกระฉูด พรั่งพรูความในใจถึงบททองประกาย กว่าจะมาเป็นใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ประวัติไม่ธรรมดา เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่คงแท่นละครเรื่องโปรดในใจของใครหลายคนสำหรับละครเรื่องทองประกายแสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดที่ได้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือวิเศษไพบูลย์ในบททองดีหรือทองประกายกับชีวิตที่ผ่านเรื่องราวมามากมายซึ่งละครก็ได้เดินทางมาสู่ตอนจบอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาโดยใบเฟิร์นก็ได้โพสต์ความในใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโบกมือลาตัวละครทองประกายโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าจบแล้วทองประกายแสดขอบคุณผู้กำกับคนเก่งขอบคุณพี่เชิร์ตสำหรับบทสนุกสนุกที่เป็นมีมแทบทุกตอนขอบคุณนักแสดงทุกท่านดีใจและเป็นเกียรติของใบมากๆที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงเก่งๆอย่างทุกคนนะคะขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ฝ่าฟันด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนจบที่สำคัญใบขอบคุณทองดีนะการที่ใบได้ผจญภัยไปในชีวิตของทองมันพาใบไปเรียนรู้อะไรมากมายทั้งครอบครัวการอบรมสั่งสอนหรือทางเลือกในชีวิตใบรักทุกช่วงเวลาของทองไม่ว่าจะเป็นอีทองน้องทองและคุณทองประกายดีใจที่เห็นทองเติบโตเรียนรู้ทองจะอยู่ในใจของใบตลอดไปนะได้เป็นทองมาสนุกจริงๆสุดท้ายแล้วใบขอบคุณแฟนๆและผู้ชมทุกท่านที่มาร่วมเดินทางกับทองตั้งแต่ต้นจนจบนะคะสนุกสนานและสะบักสะบอมแน่ๆขอบคุณจากใจเลยนะคะสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกถือเป็นสาวสวยที่หลายคนต่างก็ต้องหลงรักไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาเพียงอย่างเดียวแต่ยังมากไปด้วยความสามารถและการวางตัวที่ดีแต่เรื่องที่ใครหลายคนยังไม่รู้คือในสมัยเด็กนั้นเธอเคยเป็นนักเรียนทุนจากกีฬายิมนาสติกลีลาของโรงเรียนอีกด้วย ใบเฟิร์นมีชื่อจริงว่าพิมพ์ชนกหรือวิเศษไพบูลย์เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานครครอบครัวเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนามสกุลลือวิเศษไพบูลย์เพี้ยนมาจากแซ่หลี ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นนักแสดงที่มีผลงานมากมายผลงานที่ทำให้เธอเริ่มมีชื่อเสียงคือภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานการแสดงมากมายทั้งละครโทรทัศน์ภาพยนตร์ซีรีส์และโฆษณาเธอได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากหลายเวทีเช่นรางวัลนาคราชรางวัลสุพรรณหงส์รางวัลคมชัดลึกรางวัลซุปตาเอนเตอร์เทนเมนต์อวอร์ดเป็นต้นใบเฟิร์นนั้นเป็นนักแสดงที่มีฝีมือแสดงดีมีเสน่ห์และได้รับความนิยมจากแฟนๆมากมายเธอได้รับการยกย่องให้เป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยและเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศนอกจากผลงานการแสดงแล้วใบเฟิร์นยังเป็นที่รู้จักในฐานะนักธุรกิจและนักเคลื่อนไหวด้านสังคมเธอมีธุรกิจส่วนตัวหลากหลายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเสื้อผ้าธุรกิจร้านอาหารและธุรกิจเครื่องสำอางและเธอยังมีส่วนร่วมในการรณรงค์ด้านสังคมต่างๆเช่นรณรงค์ต่อต้านความรุนแรงในครอบครัว การรณรงค์ส่งเสริมการศึกษา และการรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ต้องบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นของเธอนั้นไม่ใช่การเข้าวงการเป็นดารา เพราะตั้งแต่สมัยเด็กนั้นใบเฟิร์นเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลา ได้โควต้าพิเศษของนักกีฬาในการเข้าศึกษา ซึ่งเธอก็เคยเข้าแข่งขันกีฬายิมนาสติกลีลา และได้เหรียญรางวัลประเภททีมหลายต่อหลายครั้ง โดยส่วนใหญ่นั้นชีวิตวัยเด็กของเธอจะอยู่แต่ในโรงเรียน และสนามฝึกเป็นส่วนใหญ่ ไม่เหมือนกับเด็กๆทั่วไป โดยเธอได้ถูกชักชวนเข้าวงการบันเทิง ในตอนที่เธอกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่ หก จากโมเดลลิ่งที่เจอเธอในสนามฝึกซ้อม จนเธอได้ถ่ายงานโฆษณา และนั่นคือจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการบันเทิง สู่ตำแหน่งนางเอกแถวหน้าของประเทศไทย